สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพรุ่งนี้ขอเขจะมาแกะบุญด้วยกันนะครับ นี่ครับเขาเก็บเตรียมไว้เยอะแยะเลย ถ้าเราเอาบีบดูนะครับ เพื่อนๆดูนี่
อ่า
ดูนี่นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ
พ่อมาลงพ่อมาลง
ความมันลง
พ่อมาลงเออแล้วก็เอออู้
ว้า
ว้าว
ว
เอาเอาใส่ตรงนี้ลูกแก
ใช่ใช่ใช่
อ่าดอกใหญ่ดอกใหญ่ด้วยดอกใหญ่ด้วย
เอาเอาดอกเล็กให้หมดก่อน
ดอกใหญ่ก่อนดีมันจะได้สวยเอาละโอเคโอเคบีบขึ้นเลย โอ้
ว้าว
ดูสวยมากเลย
ใช่ใช่ใช่สวยมาก
สีเขียวจากอะไรลูกใบอะไรนะ
ใบ
ใบ
ใบ ใบอะไร
ไม่เอา
สีเขียวจากอะไรครับ
จากใบเตยครับ
เก่งมาก เป็น
ไม่ต้องถ่ายครับแม่ ให้ให้ยายขายคนเดียว
โอ้แม่ก็อยากได้ลูกเหมือนกันนะลูก
อืม สีเขียวจากธรรมชาติใช่ไหมลูก
โอ้ อยากได้เหรอ
เอาวางให้เป็นระเบียบครับ แล้วแกะออกเสร็จแล้วเราก็เอาวางไปใส่ในหม้อแขกนะครับ
โน่ ครับเอาลูกใหญ่ก่อน
อ้าวสวยมากเลย
ลูกใหญ่
โอ้
โอ
เอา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 ลูกใหญ่ใส่นี่
้
อ๋อ
ครับครับ
โอ้แบ่งหมวดหมู่อุ้ยขอบเขตเก่งมากรู้จักแบ่งหมวดหมู่อันเล็กแยกต่างหากเขาแยกเองนะคะ
เล็ก
นี่
เล็ก
โอ้แบ่งกลุ่มใช่ไหมลูก
อะไรต้องอยู่ในถ้วย
อันเล็กใส่จานสีชมพู
โอ้
ต้องทำเบาๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพุ่งนะ
เดี๋ยวมันจะหกใช่ไหมลูกเดี๋ยวมันจะหล่นใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ครับ
เราต้องระมัดระวังพูดสิ
เอา
ต้องทำอย่างระมัดระวัง
เรา เราต้องทำมัดระวัง โอ้ได้แล้วเดี๋ยว
เออแต่ละมือแต่ละดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้อร่อยมาก
เรียงให้สวยๆลูก
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
อืม นี่กระดาษทิชชู่อย่าเช็ดมืออ่าเช็ดกระดาษทิชชู่ครับโอเคโอเคอ่ะดึงออกโอเคอืม
อย่าเช็ดเสื้อ
แม่
อย่าเช็ดเสื้อนะ พูดดังๆพูดดังๆเออใช้สองมือลูก
น่ากินจังเลย อู้
อืม
สวยมาก
โอ้สวยจริงๆเลย
ใช่ใช่ใช่
เขาวางเป็นระเบียบนะคะ
อืม
เราเราต้องต้องเออไม่รู้ว่ามันจะ
วางเป็นวงกลมรอบ
เออเดี๋ยว
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ มันมันจะแตกลูกวุ้นมันจะแตกครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เราเราต้องอุ้ยมันเป็นรอยหมดเลย มันเป็นค่า
ครับ อันนั้นคือวุ้นมันหกลงไปใช่ไหมลูก
ใช่ครับเราต้อง
อ้าสวยมากเลย
สองมือสอง
ลองเช็ดมือ
อู้เอานี่ก่อน